สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ทุกทุกท่านค่ะวันนี้ก็มาพบกับจัยซังพารวยอีกเช่นเคยค่ะ วันนี้ใจจะพา เอฟ ซี ทุกทุกท่านมารับชมแนวทางหุ้นจีนนะคะทุกคนค่ะเช้าบ่ายวันที่ เจ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะทุกท่าน วันจันทร์ค่ะก่อนที่เราจะไปรับชมแนวทางนะคะคำเตือนค่ะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เด็กอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำวิดีโอนี้ทางช่องหาสถิติในการคำนวณตัวเลขย้อนหลังและจัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะ เอฟ ซี ค่ะแนวทางที่ใจจัดทำขึ้นมาให้ เอฟ ซี ได้รับชมนี้ก็คือ เป็นการจอเด่นวิ่งลูดค่ะแยกรอบเช้าและบ่ายส่วน เอฟ ซี ท่านไหนไม่ชอบเลยตัวเด่นที่ใจวางไว้ให้ ให้ เอฟ ซี พิจารณาเลขเด่นประจำวันที่ท้ายคลิปได้นะคะ เลขเด่นประจำวันมีเข้ามีหลุดเหมือนกันทุกวันแต่ว่า เอฟ ซี จะสามารถนำไปใช้ได้ทั้งวันทุกรอบในแต่ละวันนะคะ ก่อนอื่น ทุกคนใจลืมนะคะว่าวันที่สี่นะคะทุกคนวันศุกร์หุ้นหยุดนะคะทุกคน เรามาดูต่อวันที่เจ็ดเลยแล้วกันเนาะค่ะสำหรับวันที่เจ็ดตัวเด่นก็จะเหมือนกันคู่ก็จะปรับเปลี่ยนกันไปตามวันที่นะคะทุกท่าน เด่นรอบเช้านะคะจากที่ใจคำนวณตัวเด่นได้จะได้ศูนย์และเก้านะคะทุกคนมาดูคู่ความน่าจะเป็น ศูนย์ หก หก ศูนย์ ศูนย์ ห้า ห้า ศูนย์ ศูนย์ เจ็ด เจ็ด ศูนย์ ศูนย์ สอง สอง ศูนย์ ศูนย์ สี่ สี่ ศูนย์ ศูนย์ เก้า เก้า ศูนย์นะคะ เก้าค่ะทุกคนค่ะ เก้า หก หก เก้า เก้า ห้า ห้า เก้า เก้า เจ็ด เจ็ด เก้า เก้า สอง สอง เก้า เก้า สี่ สี่ เก้า เก้า แปด แปด เก้า เด่นรอบบ่ายอยู่ที่หกและห้านะคะ หกค่ะ หก ศูนย์ ศูนย์ หก หก เก้า เก้า หก หก หนึ่ง หนึ่ง หก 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 เจ็ด เจ็ด หก หก สอง สอง หก ห้าค่ะทุกคนค่ะ ห้า หก หก ห้า ห้า ศูนย์ ศูนย์ ห้า ห้า เก้า เก้า ห้า ห้า เจ็ด เจ็ด ห้า ห้า สอง สอง ห้า ห้า สาม สาม ห้าค่ะ มาดูคู่ตัวเด่นค่ะ เอฟ ซี ค่ะ ศูนย์ เก้า หก ห้า ศูนย์ หก หก ศูนย์ ศูนย์ ห้า ห้า ศูนย์ เก้า ศูนย์ ศูนย์ เก้า เก้า หก หก เก้า เก้า ห้า ห้า เก้า หกกับห้ารอบบ่ายนะคะ หกศูนย์ศูนย์หก หกเก้าเก้าหก ห้าหกหกห้า ห้าศูนย์ศูนย์ห้า ห้าเก้าเก้าห้า เอฟ ซี ขานี่นี่ก็คือคู่ตัวเด่น ระหว่างเด่นรอบเช้าและเด่นรอบบ่าย สามารถวิ่งเข้าวิ่งออกได้ทั้งรอบเช้าและรอบบ่ายนะคะ เอฟ ซี ท่านไหนชอบคู่ไหนให้ท่านไปกลับด้วยทุกทุกคู่นะคะทุกคน ทีนี้เรามาดูเลขเด่นประจำวัน เลขเด่นประจำวันอาทิตย์อยู่ที่หนึ่งกับหก เบิ้ลประจำวันคือเบิ้ลหนึ่งหนึ่ง เลขหนึ่งกับเลขหกนี้ เอฟ ซี สามารถนำไปใช้ได้ทั้งวันทุกรอบในแต่ละวันสำหรับสายวิ่งสายรูดค่ะ เรามาดูคู่เด่นแยกกับเด่นประจำวันค่ะ เอฟ ซี ค่ะ เด่นรอบเช้าอยู่ที่ศูนย์และเก้านะคะ ทุกคนใจลืม ใจบอกผิดนะคะทุกคนค่ะ เลขเด่นประจำวันพี่น้องวันจันทร์นะคะ ขอโทษขออภัยอยู่ที่สองกับเจ็ดทุกคน เลขเบิ้ลประจำวันสอง สองและเจ็ด เจ็ดนะคะ เลขสองกับเลขเจ็ดนี้ เอฟ ซี สามารถนำไปใช้ได้ทั้งวันทุกรอบในแต่ละวันสำหรับสายวิ่งสายรูดค่ะ เด่นรอบเช้าศูนย์และเก้าเด่นประจำวันสองและเจ็ดเป็นศูนย์ สอง สอง ศูนย์ ศูนย์ เจ็ด เจ็ด ศูนย์ ศูนย์ สองกับศูนย์ เจ็ดนี้สามารถใช้ได้ทั้งวันนะคะทุกคนถ้าชอบ เก้าค่ะ เก้า สอง สอง เก้า เก้า เจ็ด เจ็ด เก้าวันนี้ไม่ติดคู่ตัวเด่น หกกับห้าและสองกับเจ็ดเป็นหก สอง สอง หก หก เจ็ด เจ็ด หกนะคะทุกคน ห้าค่ะ ห้า สอง สอง ห้า ห้า เจ็ด เจ็ด ห้านะคะ เป็นจังใดแน่พี่น้องมีคู่ไหนที่ชอบบ้างหรือเปล่าคะทุกคน ชอบก็ตามต่อได้ยาวๆนะคะทุกท่านค่ะไม่ชอบก็เลื่อนผ่านพี่น้องสถิติมีเขาไม่หลุดค่ะพี่น้องพอได้เข้าทุกมือเราก็พอได้หลุดทุกมือเนาะจ้ะเนาะ ค่ะทุกคน สำหรับแนวทางหุ้นจีนนะคะ วันที่เจ็ดเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดเจก็ต้องเอาไว้แค่นี้ค่ะขอขอบคุณทุกๆกำลังใจ ที่ เอฟ ซี ทุกๆท่านมอบให้นะคะสำหรับวันนี้เจขอให้ เอฟ ซี โชคดีค่ะ โชคโชคมันมันสุผู้สุคนค่ะพี่น้องสวัสดีค่ะ